สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านเด้อนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับ รถไถซิ่ง Thailand นะครับก็ห่างหายกับบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับช่วงนี้กับยากนะครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายลงปานใดอัพลงปานใดนะครับคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งหน้างานนะครับ หน้างานนะครับ นี่นะครับพอดี เพื่อนไม่บอกให้มามั่งคู่สะตัวนี้ลงนะครับมั่งคู่สะตัวนี้ลงมาใส่ ฮานี่นะครับเพื่อนจะปลูกหญ้านะครับ เพื่อนจะเอาหญ้ามาลงนะครับเพื่อนได้บอก เมื่อเช้านี้นะครับ ก็สิพามาเบิ่งหน้างานนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนมากแล้วผมเฮ็ดแต่งานชั่วโมงนะครับบ่ค่อยได้เหมานะครับบ่ค่อยได้เหมา น้อยนะครับน้อยที่จะเหมานะครับเพราะแถวบ้านเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็ เฮ็ดแต่งานชั่วโมงนะครับงานงานก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ให้ฟังมาเบิ่งนี่นะครับ เพิ่นว่าให้เอาดินคู่สะตัวนี้นะครับแดนคู่สะ ลงมาใส่ให้นี่นะครับ ลงมาใส่ให้นี่ เอาลงมาใส่หม่องนี้นะครับเอาลงมานี่เพื่อจิปลูกหญ้านะครับก็สิเหลือไว้แต่ พอได้น้ำขังนะครับก็สิลงมาก็ถือว่าดินก็ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ พื้นที่ก็งานกว่าๆเกือบสองงานนะครับ งานกว่าๆนะครับ กับประมาณงานกว่าๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกหญ้านะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เพิ่นว่าสิปลูกหญ้า ก็เลยมาบอกมาเบิ่งนะครับ แต่ว่าถามว่าหน้างานยากบ่มันก็บ่ซ้ำยากนะครับหน้างานก็บ่ยาก นะครับ หน้างานก็บ่ยาก แต่ว่า ปัญหามันหลักๆคือนะครับ ฟังสะนะครับมันสิไถเขาบ่นะครับ ดินมันแก่นนะครับ มันเป็นดินดินเอียด ดินแข็งแข็งหนาแข็งนะครับ กับปัญหามันก็คือว่าย่านไถบ่เข้านะครับ ก็ไล่ดินกะพุ่นนะครับ จากเห็นเป็นเสาเถียงนานะครับ เสาเถียงนา ก็สิไล่จากพุ่นมานะครับ เสาเถียงนา ไล่จากเสาเถียงนามานะครับไล่จากเสาเถียงนามาพีนะครับ แต่ว่าเรื่องระดับว่าเพิ่นนี่ให้ให้เอาลงใส่ซ้ำไหนก็ก็สิประมาณ ให้มันเหลือเป็น คู่คันนานะครับ ให้มันเหลือเป็นคู่อ้อมไว้เพื่อได้สูบน้ำปลูกหญ้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตามที่ได้ยินเพิ่นบอกเมื่อเช้านะครับ แต่ว่ารายละเอียดกับบ่ทันได้คุยกันนำเจ้าของนาเพิ่นนะครับ พอดีเมื่อเช้าเพิ่นคุยกับแม่นะครับ ก็เพิ่นมาบอกว่าให้เอาดินลงมาใส่หนีนะครับ ปกติแล้วเพิ่นเฮ็ดนาเนาะบัดนี้เพิ่นว่าสิเอาดินลงแล้ว สิว่าปลูกหญ้าไว้ถ้าให้งัวช่วงเกี่ยวช่วงหว่านข้าวนะครับ ช่วงหว่านข้าวช่วงเกี่ยวข้าวก็มันสิบ่มีหญ้านะครับเฮาก็ ก็สิปลูกเพิ่นสิปลูกหญ้าไว้นะครับสำรองนะครับ เพื่อให้งัวเพิ่นนะครับ แต่ว่างานหลักๆก็คือว่า ฟังสาเฮามันสิเอาดินลงมาได้บ่นะครับ ถ้าว่า เอาน้ำไฮหน้านี่ก็ พอลุ้นอยู่นะครับจะไม่เอาน้ำไฮหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเอา ฟังสางนี่ก็ ยังสงสัยอยู่นะครับก็เลยออกมาเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มันเป็นดินทรายปนเอียดนะครับ ด้านบน นี่ครับนี่มันจีอ่อนๆในแต่หนาแหลกนะครับคันไถลงไปหนาหนึ่งนี่รู้เรื่องเลยนะครับ แข็งนะครับนี่ครับ ก็สิเหลือขั้นแดนไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นริมถนนนะครับ เป็นริมถนน ตัวนี้ก็เอาออกมาเลยนะครับเอาออกมา ก็สิลงไปนะครับพื้นที่มันก็คนละพักนะครับเบิ่ง หน้างานนะครับพื้นที่ก็คนละพักนะครับจักสิเป็นจังไหนนะครับ นี่พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งหน้างานนะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเหมาหรือว่าสิเฮ็ดเป็นชั่วโมงนะครับยังบ่ทันได้คุยรายละเอียดกันนำเพิ่นนะครับ แต่ส่วนมากแถวบ้านก็ มีแต่ งานชั่วโมงนะครับส่วนมากผมก็เฮ็ดอยู่งานชั่วโมง ปีที่แล้วเฮ็ด ห้าร้อยนะครับปีนี้น้ำมันขึ้นน้ำมันแพง นะครับเพราะว่าบ่ได้ขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมาขึ้นปีนี้นะครับ ปีนี้เฮ็ดหกร้อยนะครับ ปีนี้เฮ็ดอยู่ชั่วโมงละหกร้อยนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ค่าน้ำมูกน้ำมันไอ้ที่ค่าอะไรนะครับ ค่าอะไรค่าสร้างนะครับค่าสร้างกับค่าอะไร พอปันกันนะครับ นี่นะครับเป็นสิประมาณนี้ หน้างานนะครับ หน้างานก็สิประมาณนี้ละนะครับ เอาดินลงมานะครับลากมาจากพุ่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าลากบ่ไกลปานไหนนะครับลากบ่ไกลปานไหน ลากลงมาลากลงมานะครับเอาลงมา ย้ายย้ายในไฮนี่นะครับ เบิ่งจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันไถเขาก็ได้นะครับถ้าไถบ่เขาก็ น่าจะเอาดินจากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งไฮนาเพราะว่าส่วน ตรงนี้มันสูงนะครับนี่ครับแดนนี้นะครับ หัวงานฝั่งนี้มันสูงนะครับสูง แล้วมันจะเป็นแอ่งในกลางนะครับหน้าตัวนี้ก็หน้าเจ้าเดียวกันนะครับ หน้าเจ้าเดียวกัน นี่ก็สิประมาณนี้นะครับหน้างานนะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานนำนะครับผมผู้ใดจะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำ ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าหน้างานจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอคุย กับเจ้าของเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับว่าหน้างานประมาณนี้นะครับเอาดินลงกะ เสียมันเหลือจากคู่ข้างหน้าลงไปกะ พ่อให้มันปั่นน้ำอยู่นะครับ มองนี้นะครับ เบิ่งสิเหมาหรือว่าสิเฮ็ดชั่วโมงกะ ถามมาลุ้นกันนะครับถ้าเหมาก็จักสิเหมาจักบาทนะครับส่วนมากผมไม่ค่อยได้เหมานะครับ หางานส่วนมากเลยนะครับผมเฮ็ดแต่งานชั่วโมงนะครับอยู่บ้านนะครับ โอเคครับยังไงกะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมบ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ